สวัสดีครับพายเมจิ Channel ครับผมวันนี้ เราก็ มารายงานตัวและอัปเดตหน้างาน กับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่หน้างาน คลองสามวานะครับ ก่อสร้างหมู่บ้านครับผม นะครับอัปเดตหน้างาน หลังจากกดเสร็จแปลงนี้ก็ กลับลำหมุนแล้วครับผมเนี่ยหมุนขึ้นแปลงใหม่แล้ว ปูแผ่นเหล็กก็ยังจมทั้งแผ่นนะครับดู ครับ ขึ้นแปลงใหม่ กดได้2ต้นแล้วครับ วันนี้ เสียเวลานะครับผม เพราะว่า ขาขาดนะครับเดี๋ยวผมมันขาดยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ ก็กลับลำแล้ว เก็บขอบกำแพงนี้ไปนะครับผมเนี่ยแผนนะครับ ตามแผนการ เก็บขอบนี้ไปหมดแล้วครับผม แล้วก็กลับลำกด ลายนี้ยาวนะครับถอยไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณอีก3แปลงนะครับผมประมาณ แปลงละ40ต้นนะครับ ก็ ตีสัก120ครับ ตีสัก120นะครับผม กลมๆครับตัวเลขกลมๆ120ก็ ถ้าเราทำได้วันละ 7-8 ต้นอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเต็มวันนะครับ ก็ไม่กี่วันคงเสร็จครับผม แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะหลังสงกรานต์ นี่ก็ใกล้มาแล้วนะครับวันที่5ที่6ครับ นี่ครับผม บ้านอันนู้นก็คนละโครงการนะครับ ต่อเติมมีใหม่ไปเรื่อย เครื่องตอกก็ตอกนะครับ เสาเข็มยังกระดอกเห็ดนะครับผมตอกไว้นะครับ3เครื่องตอกนะครับ เนี่ยครับผมผลงานสวยๆครับผม เซอร์เวย์ต้นต่อต้นนะครับผม ช่องนี้ก็ เป็นช่องสายอาชีพนะครับผม เป็นช่องเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอก.นะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม ก็มีครบจบที่เดียวนะครับ มีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมกดนะครับเนี่ยผลงาน ก็ไม่มีใครฟ้องร้องไม่มีใครด่านะครับเพราะว่ามัน ไม่สะเทือนนะไม่รู้สึกหรอกครับ หันหลังมาก็เสาเข็มปักดินได้ยังไงวะบางคนก็งงนะครับ เพราะมันเงียบจริงๆครับ เอาน้ำใส่แก้วตั้งไว้ก็ไม่สะเทือนครับ เนี่ยครับผมหน้างาน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าขามันขาดยังไงนะครับ เสียเวลาไป2 วันนะครับผม เนี่ยครับผมขาที่ขาดนะครับ อันนี้ครับร่วงลงมาเลยนะครับผมขาดจากตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกผมเสียเวลา2 วันนะครับเชื่อมไป เนี่ยครับ ดูผิวเผินเนี่ยรอยเชื่อมอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่า ก็เอ็กซเรย์ได้นะครับผม แน่นครับ ไม่หลุดแล้วครับทีเนี้ยแผ่นนี้แล้ว เสริมไอ้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ทีแรกไม่มี ผมก็เสริมทุกขาเลยทีเนี้ย ปลอดภัยหายห่วงเลยครับ เนี่ยครับผม นี่ครับเสริม ทั้ง4ขาเลยนะครับผม กันบอดนะครับ อันนี้ก็มีรอยร้าวนะครับก็เลยเชื่อม ใหม่หมดครับ ก็ปลอดภัย 100% ครับทีนี้ ไม่มีขาดแน่นอนครับ ผมหน้างาน ยาวไปนู่นนะครับผม รับผิดชอบนะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับผมโอเคครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พอสังเขปเพียงแค่นี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย